สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกฐินแล้วค่ะ เราก็จะได้รับโทรศัพท์หลายสายเลยนะคะ จากลูกค้ามาสอบถามเกี่ยวกับกฐินค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นหลักสำคัญเกี่ยวกับการจัดกฐิน จะทำคลิปนี้ให้จบใน ห้า นาทีเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ และก็ประหยัดเวลาค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามที่พบบ่อยก่อนเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะได้พบคำถามที่พบบ่อยดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือจัดกฐินใช้งบเท่าไหร่ คำว่างบประมาณของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ พูดง่ายๆคือเราสามารถจัดได้ตามงบประมาณของลูกค้าเลยค่ะ ตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ขึ้นอยู่กับเงินกองกฐินนั้นๆค่ะ ทุกท่านสามารถดูรายละเอียดสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ โดยเข้าที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ทางร้านได้ลงราคาสินค้าทุกเกรดทุกชนิดไว้หมดแล้วค่ะคำถามต่อไปที่พบบ่อยคือจัดกฐินใช้อะไรบ้างค่ะ รายละเอียดของการจัดเครื่องกฐินและบริวารกฐินมีเยอะมากเลยนะคะ แต่หัวใจหลักๆของกฐินก็คือผ้าไตรค่ะ ที่เหลือจากนี้คือบริวารค่ะ ได้แก่ธงกฐิน เทียนปาติโมกข์ เครื่องอัฐบริขาร เครื่องใช้พระสงฆ์ต่างๆ หากเป็นวัดป่าต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผ้าไตรและสีเครื่องใช้พระด้วยนะคะคำถามต่อมาที่พบบ่อยคือผ้าไตรใช้กี่ชุดคะ หลักๆคือผ้าผ้าไตรหนึ่งชุดค่ะ แต่สามารถเพิ่มจำนวนได้นิยมเลขคี่ หนึ่ง สาม ห้า เก้า ชุดเป็นต้นค่ะ คำถามยอดฮิตเลยค่ะ ควรเตรียมเครื่องกฐินเมื่อไหร่ สินค้าทั่วๆไปไม่ค่อยพบปัญหาในเรื่องการเตรียมของไม่ทันนะคะ ยกเว้นสินค้าพิเศษ เช่นผ้าไตร สีและขนาดพิเศษ สินค้าหัตถกรรมชาววังควรสั่งล่วงหน้าหรือสินค้าประเภทงานปักชื่อ เช่นตาลปัตร ย่ามหมอนอิงสัปทน สิ่งเหล่านี้หากเป็นช่วงกฐิน ควรสั่งล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งเดือน เพราะเทศกาลกฐินช่างจะทำไม่ทันค่ะ ดูภาพตัวอย่างการจัดแบบง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครอบไตรแบบธรรมดานะคะ พานแว่นฟ้า แล้วก็มีต้นกฐิน มีเครื่องใช้พระสงฆ์ค่ะนี่ก็เป็นการจัดแบบง่ายนะคะ ก็จะมีสัปทน ธงมัจฉาจระเข้ เครื่องใช้พระสงฆ์ที่จำเป็นค่ะ ต่อไปเป็นการจัดแบบวัดป่านะคะ เน้นเรียบง่าย และเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะ ผ้าไตรก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีสีย้อมผ้าด้วยนะคะ ต่อไปมาดูรีวิวลูกค้าจัดแบบสวยงามจัดเต็มค่ะ ก็จะมีเครื่องหัตถกรรมสวยๆด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกต้นกฐินสวยๆค่ะ ส่วนรีวิวลูกค้าคนนี้ก็จะใช้ครอบไตรหลายชุดเลยนะคะ นอกจากนี้ก่อนวันงานลูกค้าก็สามารถที่จะส่งพวกลูกโลกสายรุ้งธงราวไปให้วัดนะคะ เพื่อประดับสถานที่ก่อนที่จะจัดงานกฐินด้วยค่ะ ปัจจุบันรูปแบบของการจัดเครื่องกฐินก็มีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ ในสมัยก่อนอาจจะมีการถวายเครื่องครัว กาต้มน้ำ เตาถ่าน หม้อแกงแขก และก็ไม้กวาด แต่ปัจจุบันหลายท่านก็ได้เปลี่ยนมาเป็นกาต้มน้ำไฟฟ้า ม็อบถังปั่น พร้อมชุดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดพื้น น้ำยาฆ่าเชื้อโรค หน้ากากอนามัยเป็นต้นค่ะ แต่ในส่วนของหลักๆของการจัดกฐินก็ยังคงเดิมนะคะ ดังนั้นการจัดกองบริวารกฐินเนี่ย นอกจากบางทีซื้อร้านสังฆภัณฑ์แล้วก็อาจจะต้องแวะร้านขายเครื่องครัวและก็เครื่องเคหภัณฑ์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ของที่หลากหลายและครบครันตามที่ทุกท่านต้องการค่ะ หากลูกค้าสนใจสินค้าไหนเกี่ยวกับเครื่องสังฆภัณฑ์ของร้านสะพานบุญก็สามารถเข้าชมที่เว็บไซต์ร้านได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วช่องบนสุดจะมีช่องสำหรับให้ค้นหานะคะ พิมพ์ชื่อสินค้าที่ต้องการแล้วกดแว่นขยายได้เลยค่ะ ก็จะปรากฏชื่อสินค้าที่เกี่ยวข้องกับคำที่ค้นหาขึ้นมานะคะ หรือถ้าหาอะไรไม่เจอก็ทักกันเข้ามาที่ ไลน์ ได้นะคะ ไลน์ แอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้ามาทักหรือสอบถามสินค้ากันได้ค่ะ ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมจากร้านสะพานบุญรามอินทราหนึ่งร้อยเก้า สวัสดีค่ะ